เฟสน้องกายรีวิว
เอา
ขนมครั้งแรก
โอเคเย่ วันนี้ทำอะไรกันคะ
วันนี้มาทำอะไรคะเกส
หุย หุยอะไรอะ
เอ่อ เอ่อเรียก
เออเออ
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
ไม่ถูก
มันเป็นชุดประดิษฐ์กรอบรูปแผ่นโรยทรายสีแสนสวย
เจ้าหญิงเหรอ อ๋อ
Frozen
Frozen โอ
มันจะช่วยแบบ
ไม่ใช่ Frozen เอลซ่า
้ <laughs> เหมือนกันแหละเรื่องเดียวกันลูก
มันจะช่วยเสริมพัฒนาการด้านศิลปะความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สามารถใส่รูปตกแต่งให้สวยงามได้ตามจินตนาการของน้องๆหนูๆเลย
เอลซ่าอันนา อ๋อ อ๋ออะไรอะอ่ะแกะเลยดีกว่าไหมซื้อมาที่ไหนมาบอกก่อนอ่ะโอ้ใจเย็นใจเย็น
ซื้ออ้ายอ้ายใจเย็นอย่าปวด
ใจเย็นใจเย็น
ซื้อมาจาก บี ทู เอส
<laughs> อืม
ค่ะราคาแบบหลักสิบ สามเก้า ห้าเก้า อะไรประมาณเนี้ย
จำจำราคาไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
จำไม่ได้อีกแล้ว อืมอ่ะ
อ่ะ
ในชุดประกอบด้วยสติกเกอร์โรยทรายสีหนึ่งแผ่นก็คือเป็นสติกเกอร์พวกหน้าโอลาฟอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็มีทรายสีทั้งหมดแปดสีแล้วก็มีอุปกรณ์เกลี่ยทรายให้ทั่วๆหนึ่งชิ้น
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
หน้าตาซองก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะอ่ะ
อ่าเจเจเป็นไงฮะ
แกะ
แกะเลย
แกะเลยดีกว่านะ
ดอกนี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเกสทำคนเดียวส่วนน้องกายทำกับ
หมาม้า
ทำกับหมามา
มามาต้องคอยช่วยหนูด้วยนะ
ได้ค่ะก็นี่เลยแกะออกมาแล้ว
อ่าแกะมาแล้วแกะมาแล้วเป็นไงเกส
จะมีเป็น
อันนี้ไงคะที่เป็นแผ่นกรอบรูปสติกเกอร์
อ๋อ
อืม
นี่
อืม
อ่าอ่าอ่าอ๋อ
อ่านี่เป็นแผ่นกรอบรูปสติกเกอร์ออกมาเป็นแบบนี้อันนี้รูปอันนะ
นี่เป็นแผ่น โอ้แล้วก็มีสีให้เหรอเป็นเป็นทราย
จริงด้วย
อันนี้ทรายแปดสี อุปกรณ์ก็จะมีตามนี้แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นที่เกลี่ยทรายเกลี่ยแบบเวลาเราเทมันก็จะเป็นกอง
คืออันนี้เป็นทรายสีต่างๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราแล้วเราจะยังไงหยอดยังไงอ่ะมันมีเครื่องมือไหมหรือว่าต้อง
ก็เทเท
ต้องใช้ฝีมือเทเอง
เทเทค่อยๆเหยาะค่อยๆเคาะ
เนี่ย มันติดกัน
ไม่เป็นไรอันนี้วางให้ดูก่อนก็ตามนี้ซึ่งแต่ละชุดสีก็จะไม่เหมือนกันมันจะเป็นสีที่เหมาะสมกับชุดของเขาเองเข้าใจ
อ่าอ่ามีตามนี้แค่นี้เอง อ๋อถ้าโอลาฟก็คือด้านขวา
ใช่แล้ว
ถ้าอันนาก็ด้านซ้ายอ่ะ
อ่ะส่วนเรื่องสีเนี่ยเขาก็มีไกด์มาให้ข้างหลังมีมามีรูปแบบมาให้ว่าเราควรจะลงตรงไหนเป็นสีไหน
อ๋อให้ระบายตามสีขาวใช่ไหม
ใช่แล้วหรือถ้าอยากจะประหลาดก็ลงสีตัวเองก็ได้แต่คือเขาให้มาแบบค่อนข้างพอดีแล้วอะค่ะก็ลองลอง
โอเค อ่า ลองดูลองดูอ่ะเริ่มเลยดีกว่าไม่เสียเวลา
กายเบาๆลูก
อ่ะมามาเรา
อ่ะอันนี้แบบของเกส
จะแกะ
อ่ะต้องเอาแบบดูไหม
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นอ๋อ
<laughs>
คนนึงเอาหนึ่งอย่างนึงอย่างนึง
อ่าอ่า
แกะจริง
อัจฉริยะยังไง
แค่นี้เอง
เออมันต้องคิดบ้างสิว่าบ้านเรามีอุปกรณ์อะไรเราก็ต้องใช้เป็นตัวช่วยไม่ใช่แบบ
พ่อหนูอยากดึง
มามาเอาจานแบนๆให้ดีกว่าอย่างน้อยเวลาเราเคาะเศษอะไรมันจะได้ลงจาน
อ๋อ อ๋อจะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บบ้าน
เกดก็ค่อยๆเท
อ่ะจานมาแล้วจานมาแล้วอ่าจานมาแล้วมามาเอาจานมา
อ่ะ น้องเกรซก็ค่อยๆ
อ่าแล้วจะเดี๋ยวเราจะเอาช้อนส้อมมาแล้วกินเลยใช่ไหม <laughs> อ่ะ
ตลกแล้ว
เอาตลกอ่ะ
อย่างดูของน้องกายตรงนี้นะคะ
อ่ายังไงคะ
เขาก็แบบสติกเกอร์มันก็จะมีร่องๆอยู่เนาะเขาก็ให้เรา
หมายถึงว่าสัมผัสตรงนี้เหรอตรงนี้จะเป็นเป็นนูนๆต่ำอยู่นิดหน่อยเหรอ
ใช่ คือมัน มันจะเป็นแกะลายเป็นสติกเกอร์ออกมาเพราะฉะนั้นอย่างอย่างลายหน้าโอลาฟอย่างเงี้ยที่เราแกะออกมาเดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยลอกมันก็จะเป็นพื้นเหนียวเหนียวให้เราโรยทรายซึ่งเส้นขอบของโอลาฟเนี้ยเห็นไหมเส้นตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นสีดำ เดี๋ยวเราลอกตรงนี้ออกมาเราก็จะโรยสีดำลงไป
อืม
อ๋อสร้างขอบก่อน
ใช่แล้ว
อ๋อเจเจได้ไหมลูก
เจเจเข้าใจไหมเจเจยังงมอยู่เลย
อ๋อทำไงอ่ะทำด้วยกันไหม
อ่าอ่าเดี๋ยวมาม่าสอนเจเจก่อน
หนูไม่ได้ฟังเลย
อ่า
อ้าวตายแล้ว
อ่าเจเจ เจเจเห็นไหมคะ
เจ
นี่เห็นไหม ขอบสี
ม่วง
ม่วงหนูจะทำตรงไหนก่อนก็ได้หนูก็แค่เอาตรงเนี้ยล้อสติกเกอร์ตรงนี้ขึ้นมา
อ่าหนูขอทำตรงนี้ก่อน
ใจเย็นๆสิ
มามาทำให้ดูก่อนอันหนึ่งได้ไหมแล้วก็ที่เหลือให้ให้น้องเกดทำ
นี่ค่ะเขามีแบบ
มีที่ที่แกะให้ด้วย
ด้านเออค่ะมันมันแบบแหลมแหลมบางๆเพื่อให้เราแกะได้ง่ายขึ้นเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ตอนนี้เราก็จะลอกออกมาใช่ไหม
เนี่ยต้องแกะแต่แกะต้องระวังนะไอ้พวกตรงเนี้ยมุมที่มันแบบ
อ๋อเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
เล็กๆระวังขาดมันก็จะไม่เป็นรูปทรงเราก็ต้องค่อยๆ
อ่า อ่าอ่า
สีม่วง
กดมันนิดนึง
อ่าเตรียมสีละเจเจเตรียมสีละ
อ่าเต็มสีเนี่ยค่ะ
อ่าเอากรรไกรตัดลูกกรรไกรตัด
อ่ะ
นี่นี่นี่เลยเห็นไหมอ่าเราลอกออกมาแล้วสีม่วง
อ่าอ่า
มันมาจัดแต่มันมิดถุงเลย
อ่าได้แล้วเกสก็ลงสีม่วงลงไป
อ่าตัดตัดซองก่อนอ่า
แต่ซองเฉียงเฉียงหนูลงสีขาว
อ๋อใจเย็นๆใจเย็นๆทำไม่ถูกทำไม่ทัน
อ่าอ่าทำให้เกสก่อนเดี๋ยวเกสโรยสีเอง จะเละไหมเนี่ยฮะเกส
เกสค่อยๆโรยเบาๆนะหม่าม้าทำให้ดูก่อนค่อยๆเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ อ่า
อ่าอ่า
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ยแล้วเราก็อาจจะไม่ต้องโรย
อ๋อ อันนี้กินได้ไหมอันนี้กินได้ไหม
ไม่ ได้ไหมกายกินได้เรา
กินไม่ได้
กินไม่ได้
เราก็ไม่ต้องโรยมากนะคะเราก็เนี่ยใช้ใช้เกลี่ยเอาเนี่ยให้มันแบบติดเกลี่ยเกลี่ยกดกดไปอย่างเงี้ยค่ะให้มันทั่ว
แล้วก็เกลี่ยแทนอ๋อ อ๋อแล้วถ้ามันล้ำเส้นออกมาทำไงอ่ะ
มันก็ไม่ติดสิเพราะว่าสติกเกอร์มันก็อยู่แค่ตรงที่เราลอก
อ๋อ เจเจโอ้ได้ผมแล้วอ่ะ ฮะ
ไม่ใช่ผม
เอาไม่ใช่ผมเหรออะไรอ่ะ
หมวก
เอาหมวกเหรออ๋อ หมวกสีม่วงนะ
บ้านมันมืดๆปะเนี่ยฝนจะตกเนาะ
เสร็จแล้วหนูไว้ตรงนี้นะ
โอ้โห โอ้โห
พอประมาณไม่เยอะมากเดี๋ยวเกรซทำตรงไหนเกรซก็ทำสีม่วงทั้งหมดทีเดียวเลย
อือฮึก็ใช่ไงเดี๋ยวหนูก็
ทำหาสีม่วงทำให้หมดทีละช่วงทีละช่วงอ่ะเทตรงนี้ก่อนอย่า
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้
เอาเทให้หมดก่อนใช่ไหม
เพิ่งแกะ อืมอ่า
สีขาว
อ่าอ่ามาดูของกายบ้างกายเป็นไงคะ
ขาว
อ๋อขาวโอลาฟสีขาวใช่ไหม
โอลาฟสีขาว
โอลาฟสีขาว
เอาที่ใหญ่ๆก่อนเหรอ
อันไหนอันไหนก่อน
ทางหนูอะ
ที่ใหญ่ๆเอาไว้สุดท้ายเนาะ
อืม
ไม่ สีใหญ่ๆ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะไงคะเอาเล็กๆก่อนเราจะทำจมจมูกก่อน
อันไหนคะยังไง อ๋อจมูกจมูกแครอท
สีอะไรครับ
ส้ม
โอ้เก่งมาก
สีส้มอ่ะมานี่มามาช่วยแกะเดี๋ยวก่อนมามาลอกสติกเกอร์ให้ก่อนอ่ะ
เนี่ย
อืม
กายดูนะวิธีทำเนี่ยเราก็จะลอกสติกเกอร์ออกมา
เสร็จแล้ว
เกดลอกสติกเกอร์ตรงอื่นที่เป็นสีม่วงต่อเลยค่ะ
อืมไหนไหนไหนขอดูหน่อย อ๋อ
เออมามาเมื่อกี้หนู
ตอนนี้ได้ที่คาดผมแล้วเหรอลูกเป็นหมวกใช่ไหม
ทำกับ มันไม่ใช่ที่คาดผมมันเป็นขอบหมวก
อ๋อเป็นหมวก อ๋อหมวก
แม่มาหนูทำไม่ได้
ล้อจมูก
เนี่ยล้อจมูก อ๋อไม่ใช่เหรอ
ป๊าป๊านี่มั่วจริง เดี๋ยวอ่ะ
อ่ะโรยโอ
อ่ะทำไม้ไม่ออกอ่ะ
เอ้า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 เฮ้ยเยอะไปเปล่าวะ ฮะ
ไม่เยอะหรอกนี่กายวิธีอย่างนี้นะอย่าเอามือนี่แล้วเราก็เอาอย่างเงี้ย
เยอะไปเปล่าวะ ฮะ เยอะไปไหมอ่ะ
เกี่ยไม่เยอะหรอกสีส้มใช้ตรงนี้ตรงเดียวจะเยอะ
อ๋อ อุ้ยแล้วตามันเป็นสีส้มเปล่าอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ
อ่า
อ่าอันนี้ได้แล้ว
ไม่ต้องห่วงไง
อ่ะออกนอกเส้นก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
แล้วก็ เขาเคาะ
อ่ะ
เคาะแบบนี้
โอ้โห เอ้าไหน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 หันมาหันหันหัวมาให้หน่อยดิ
อ่านี่ไง
อ๋อ นี่เราก็ได้ได้จมูกแล้วเหรอโอ้
ใช่แล้ว
อุ้ยง่ายเนาะดีเนาะกายเนาะเอาอีกไหม
ตรงนี้
อ่ะระบายตรงไหนต่อเอาไม่เอา อ่ะ ไหนเอาแบบมาดูสิกายทำอะไรต่อ
แดง
แดงก่อนอ่ะจะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
นั่นสินะ
แกะตรงไหนครับชี้ครับ
กด แล้วเดี๋ยว
ฟันเหรอลูกฟันสีอะไรอ่ะ
กดแล้วเอานิ้วนิ้วเนี่ยกดได้ละ
ขาว
ฮะ
ขาว
ขาวเหรออ๋อ ฟันสีขาวอ้าวแล้วตัวก็สีขาวอีกมันก็ขาวไปหมดเลยสิ
นะ
ใช่ป่ะ ฮะยังไงอ่ะ
ปากสีฟ้าปากสีฟ้าตรงนี้สีฟ้า
อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะเกต เอาใหม่นะเกตโรยโรยให้มันแบบแน่นๆแล้วเอานิ้วกดเลยลูก
อ่ะเกสได้มาอันถึงไหนละ นี่กดเลย สรุปแล้วโรยน้อยไปใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่มันก็เลย
อ่าเอาเอาเอา
อย่าอย่าถูแบบนี้
กายเริ่มแล้ว กายแก่แล้วเหรอลูกโอ้โหทำได้ไหม สิอุ้ยขาดเลย
อุ้ย
ขาดไหมขาดไหม
ตกใจหมดเลย
<laughs> อ่า
ต่อไปสีอะไรนะ
สีอะไรนะไม่รู้
ส
สีติแตกเลย
ฟ้า
เออ
สติแตก
ฟ้า
อ่า
เอาใหม่ทำท่ากิ๊ก
<laughs> อะไรอ่ะทำอะไรกัน
คะแน น
โอ้ยปรับสีฟ้าเหรอโอ้อันนี้ก็เสร็จแล้วดิ
สวยไหมล่ะ ยังยังยัง
อ๋อมันสีขาวอ่ะ
ยังก็สีขาวมันก็ต้องลง
อ๋อทำต่ออ่ะอ่าทำต่อทำต่อ
คือเขาจะให้แบบเป็นทรายหมดเลยนะ
อ๋อ <laughs> อะไรยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ของกายได้เยอะเลยนะเนี่ย
โอ้
อ่ะอ่ะ
โอ้โห
ของกายอะคิว
แก
เยอะเลยนะเนี่ย
เร็วๆสีเหลือง
อ่า
เพชรมันมีสองเหลืองอ่ะ
ชื่อ ช่องช่องช่องนี่ไง
อ่าถูกละ
อ่ะตอนนี้ต่อไปเริ่มที่สี
กายถูกไว้เดี๋ยวนะ
เหลือง
สีเหลือง
เดี๋ยวกายสีเหลือง
หนูเห็นว่ามันร้อนไงหนูก็เลยเลือกทำสี
อ๋อโอเค <laughs> น่าจะออกมาได้หรือเปล่าเนี่ยฮะเกสมั่นใจแค่ไหนคะฮะยังมั่นใจอยู่ไหมไหนบอกก่อนเร็ว
นิดหน่อย
นี่หน่อยไม่ได้มั่นใจเลยนะเนี่ย
มามาจ๋าของหนูหนูจะทำตา
ฮะ
ทำตาสีน้ำเงินสีฟ้าฟ้า
จะเสร็จไหม
อ๋อ
สีฟ้าฟ้า
รู้สึกว่าคุณแม่จะเหนื่อย
คุณแม่จะเหนื่อยมากเลยค่ะรู้งี้ซื้อมาอันเดียวดีกว่าเนี่ย
คุณแม่จะเหนื่อย เออช่วยกันทำเหรอไม่เอาไม่เป็นไรนะทำสองอันเนาะใช่ป่ะกายเออของกายจะเสร็จแล้วกายลอกเลยสีสีขาวอ่ะของกายอ่ะง่าย
ต้องใช้ไม้นั้น
ๆอ๋อต้องใช้ไม้นั่นอ่ะอุ้ยโอ้โหโอ้โหใจเย็นๆดิ
โอ้ โอ้
นี่
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆอ๋ออ่ะลอกเลยลอกเลยอ่ะ
ต้องใช้ไม้นี้ โอ้
อ่ะลอกเลยทำได้ไหม
หนูลองไม่เป็น
อ่ะลอกเลย อืม โอ้หัวจะชนกันอยู่แล้วเนี่ยสามคน โอ้โหโอ้โหโอ้โหสวยมากโอ้
ยังไม่เสร็จเลย
ป๊าป๊านี่ตื่นเต้นนะเนี่ย
โอ้โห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 
ตาเสร็จแล้ว
นี่อ่ะ
อันนี้โรยสีขาวเหรอ
กายกำลังจะโรยสีขาว มันเป็นสีขาวแบบ มุกมุกวิงวิงด้วยนะเนี่ย
เหรอ
อืมอ่ะกาย
อ๋อ
เออจริงด้วย
โรย
อากายโรยให้ทั่วเลยลูก
สี
ใจเย็นๆนะ
มัน
หมด
เป็นไง
หมด
เป็นไงเอ้ยไม่เป็นไรนี่เกลี่ยได้อ่ะ
หมดอืม
เออ
อืมกาย
มัมมี่จ๋า
อ่าเป็นไงกายฝีมือดีมาก
ดีมากงานเข้า
หนูจะ
อุ้ยแต่ก็สวยเห็นไหมกายวางแผนไปแล้วใช่ป่ะกายเออวางแผนไปแล้ว
ทำผม
เกใจเย็นนะเกใจเย็นแป๊บหนึ่งขอมา
ใช่เหรอ อ่ะ
เสร็จแล้วเขาจะมาช่วยหนูทำไหม
มา มามาเกช่วยมามา
อ่า อ่านี่เสร็จแล้วยัง
สุดท้ายมันคือฝีมือมามาทั้งหมดเลยเนี่ย
มาทำอะไรเหรอ
ก็เขย่าไล่ไล่ทรายมันมาตรงนี้
โอ้
เห็นไหม เห็นไหม
โอ้มาม่านี่ฉลาดนะเนี่ยอืมมาม่านี่แสนรู้มากเลย
แน่มามาไม่ใช่หมา
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ แล้วคนนี้เป็นไรแล้วอ่ะมานั่งนั่งขูดทรายบนจานทำไมอ่ะฮะ
ก็หนูลอกสติกเกอร์ไม่เป็น
อ่า
อ่ะอ่ะ
อ่าเสร็จไหม
ไม่เสร็จ
สีขาวเก็ตใกล้เข้ามาให้อันเดียวกายเทหมดห่อแล้วว่าทำไงดี
ยืมของของเกสของเกสใช้ไม่หมด
ของหนู
ฮะ
มันก็ต้องใช้เหมือนกัน
ทำยังไงดีเดี๋ยวนะหมามาขอล้อหิมะน้องเกดรอหมามาแป๊บหนึ่งนะ หมามาจะต้องใช้คือมันต้องควรจะต้องใช้ให้แบบ
ดีใช่ไหม
เออใช่ไม่งั้น
เออฝีมือดีจริงๆ <laughs> อืมใกล้ความจริงแล้วนี่
เละ
ฮะ
ใกล้ละ หมามาใกล้หมามาใกล้ตายละ
ใกล้ใกล้ <laughs> ใกล้ความจริงแล้วนะ
ของหนูได้เท่านี้
โอ้นี่ได้ผมแล้ว
กายอย่าเท
อันนี้อันนี้ของของเกสเป็นไงลูกฮะได้ผมแล้วเหรอลูก
กายอย่าเพิ่ง
ใช่
ผมอันนาแล้วโอ
ดูละเลงละเลงไม่หมดเลยดิ
้ โอ้ละเลงเลยเหรอ อะอะไรอะฮะ
แอมกเบิร์ด
ทำไมยังไง
นอเป็นแอมเกเบิร์ดตัวเด็กเด
หมายถึงอะไรอ่ะ
แอมเข้มเข้มเหรอ
คิ้วเหรอ
เออคิ้วเข้มเข้
อ๋อไหนไหนไหนจับดีๆอ๋อเอาเอาเอาหล่นหล่นอ่าไหนไหนอ๋อคิ้วอ๋อเออเหมือนตัว Angry Bird จริงๆด้วยเอองั้นต้องจับตูดกายยิง ใช่ไหม
ไปอยู่
<laughs> เออ ใกล้เสร็จยังอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเป็นโอลาฟแล้วนะ
ของหนูเสร็จ
โอ้นี่โรยเหรอ ทำไมถึงโรยอย่างเงี้ย อ๋อเพราะว่าผมโอลาฟเป็นสีดำ
กรอบหน้าไง
อ๋อกรอบหน้าอ๋อกรอบกรอบภาพทั้งหมดใช่ไหม
ใช่กรอบภาพไอ้ เส้นรอบตัวโอลาฟไง นี่ค่อนข้างโอเคแล้ว
โอ้ยน่ากินมากเลย
<laughs> ป๊าป๊า
<laughs>
กินอะไรล่ะ เขาอ่ะบอกว่าให้ใช้อันนี้ที่เกลี่ยทรายนะแต่ว่าใช้ไม่ถนัดอืมแค่แอนว่าใช้นิ้วมันกดติดมากกว่า
อ่าไม่ได้ใช้เลย ใช้นิ้วอ่ะ อ่ะหยอดไป
ก็แพ้
แล้วก็อ่ะลอง
โอ้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูของของของกายก่อนนะ
โอ้ โห
โอ้โหโอ้โห
อย่าเวอร์ป๊าป๊า ช่วยยอ
เชยโยเสร็จนาที
ชัยโยเดี๋ยวนาทีโทนที่จะชัยโยที่สุดก็คือ
อ่ะ มามาเองเดี๋ยวต้องช่วยน้องเกดทำต่อ
<laughs> โอ้ยแต่สวยนะเดี๋ยวขอดูใกล้ๆก่อน
เจ๊เจ๊แพ้หนูชนะหนู
โอ
คือ้มันวิบวับวิบวับ
ชนะหนูชนะใช่โย
อ๋อวิบวับวิบอ้าวสวยแล้วล่ะเท่านี้ก็โอเคแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวก่อนแล้วจะบอกก่อนว่าตรงเนี้ยเนี่ยคือเขาให้ลอกออกม
ลอกได้ไหม
ก็ของเจ๊มันเยอะ
า แล้วก็เอารูปเราอะ
อ๋อเป็นกรอบรูปเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่นี่ล็อกล็อกล็อกมาแล้วก็คือ
กรอบรูป
อ่าไหนไหนอ๋อ อย่างนี้เหรอกรอบรูปเหรอโอ้ หน้าใหญ่อะ <laughs> เข้าไม่ได้
กดถอดเลยนะ
เห็นไม่เทเล่นพอแล้ว
อ่าตอนนี้ก็เจาะแล้ว อ๋อ
อ่าเรียบร้อย
อ่าไหนโชว์ฟีโชว์ผลงานให้หน่อยแล้ว
กายมา กายมากาย กายครับ
อืมอ่าดูซิไหนเกสมานี่มามาปาปาจับให้
เดี๋ยวถืออย่างนี้
โอ้ยเป็นกรอบรูปเกสไง เอออยู่เฉยๆเอ้ย
กาย
นี่ไงโอ้กายก็เหมือนกันนะกายก็เป็นกรอบรูปเหมือนกัน
มองกายมองผ่านรู
เอออย่างนี้อย่างนี้เลยอ่ามองมามองมาโอ
มองม้องเกตมองคะ
มา อ่าโอ้อ่าโอเคสนุกจังเลยนะเออใครอยากเล่นแบบนี้ซื้อได้ที่ไหนนะ
บี ทู เอส ค่ะ
โอเคอ่าวันนี้ bye bye ก่อนแล้ว bye bye
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย